มาอั่นบ่หลายคนบ่คะบ่ส่วนกันมา จ้าดีค่ะ อ๋อตอนนี้ทีม แม่ครัวก็กำลังเตรียมอาหารกันนะคะ ต้องล้างผลไม้หน่อย ว้าว น่าอร่อยมากเลย น้ำยาขนมจีนนะคะ มีไก่ทอดด้วย ตอนนี้แม่ครัวก็กำลังเตรียมถ้วยชามนะคะ นี่ก็ <coughs> กำลังถึงเวลาทานอาหารก่อนนะคะ อันนี้ อันนี้เขาเรียกว่าปิ้งกบนะคะ ตอนนี้ <laughs> พ่อครัวกำลังนำมาเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายมันไม่เห็น อ่า ต้องมุมนี้ อันนี้เขาเรียกว่าของแท้อีสานไอ เอาเอามันคว่ำหน้าลงหน่อยพ่อน้องบิม เออ จะให้เห็นว่าไม่ไม่เอาหนังออก <laughs> อันนี้จะให้เห็นว่าปิ้งกบไม่ลอกหนัง ไม่เอาหนังออกนี่สุดยอดเลยนะคะ อาหารอีสานค่ะ คนนำมาก็เป็นตาปิ่งแซ่บ <laughs> เห็นตาอร่อยว่ามันคนเป็นตา
คนคนนำมาบ่ต้องทายกันเลยหรอกครับอาจารย์
<laughs> เออ คนคนนำมาบ่ต้องอันบ่แม่นคนนำมาปิ้งแซ่บเป็นตาปิ้งแซ่บนี่เป็นตาเฮ็ดปิ้งกบแซ่บ <laughs> เว้าสั้นบ่ดีนะต้องเว้ายาวๆเว้าให้จบ ยังไม่ถ่ายภาพนิ่งค่ะ เอาไงท้องมันขึ้นบ่นี่ นี่ขอบคุณค่ะ ตอนนี้แม่ครัวก็กำลังสับมะละกอนะคะ จะทำมะละกอด้วยไม่เพิ่นไม่ อ่าถ่ายแต่สับมะละกอก็ได้ เออ เดี๋ยวแม่ครัวถ่ายไกลๆก็ได้ ถ่ายไกลๆได้อยู่นะคะ อันนี้คือภาพโดยรวมของกิจกรรมของเราในวันนี้นะคะ กบยังไม่มีที่ลง <laughs>
ไปยามอยู่นี่หมูเลยตัว เขาส่งไปยามมึงหันเขาบ่ว่าหมูเนาะ ฮะ